สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบ Rayman สาม ตอนนี้ผมกำลังตีบอสอย่างเมามันโอ้โหมันมากพูดเลย อ่ะขอก่อนไปตีบอสอื้อโดน เร็วเร็วกว่านี้ ยิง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  บอสใกล้ตายแล้วอันนี้ผมอัดเป็น หน้าเฉยๆเป็น อัดไว้ว่ากูชนะบอสเออง่ายดี น่าจะ boss fight สุดท้ายแล้วเพราะเล่นผมเล่นมานานมาก spam spam ยิงสแปมยิงเฮ้ยเฮ้ยโลกกลับมา spam spam โอเคตาย ตายตายสีตายสีขอร้องตายตายแล้วเยอะสักที น่าเบื่อมากมอดีแม่งกลายร่างสามครั้งไม่รู้แม่ง นี่ครั้งที่สามตายซะเออจบจบ เออยาวนาน ไหนอันเดเป็นไงบ้างอันเดอันเด อันเดตายซะ น่ากลัว น่ากลัวตายซะเย้ ชนะที หนาชีพายไหวเชื่อละ ไม่ใช่มันไม่ใช่ชื่อ เออไม่ชื่ออังเดกูฟอกคือเพื่อนเราเฮ้ยโดนเอื้อตายห่าหนอนกู นานชิบหายกว่าจะชนะ
Back where we started. Looks like we get a full night's sleep after all.
เสียงไม่ตรงกับภาพ นี่มันเกมเก่าจริงๆ
I miss him.
You know, he's happier now. Look at the red lums. How happy they seem.
I don't care. I want my Andy.
I'm not sure that's such a good idea. Besides, I wouldn't know how to do it.
You have to scare a red lum.
Ooh, I hate to imagine what could possibly scare a lum.
เย้จบสักที ไอ้ห่า บอสสามหลังตีสร้างหลังสองโอ้ยเหี้ยมันจะชนะยังไงวะ ภาพแตกที่ไหวโอ้โหมือมีชีวิต อะไรอะอะไรอะ ไอ้มือแย่ เฮ้ยจบสักทีแหว่ง Well, player you are available in the support but there is one ก็คือ score to find out ลงทะเบียนที่ rayman zone dot com แต่ enter the secret code วิชาเข้าสู่สินค้า สี่ คิว อืมอืมอืมความเท่ ตึงตึงตึง จบสักทีจบจบสักทีจบจบแล้วครับผมขอบคุณที่มาดูครับตีบอสตัวสุดท้ายอัดพอดี